อีดิคอม พอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการศึกษาและเทคโนโลยี
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ รายวิชาวิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นม .สี่ นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราต้องเรียนวิทยาการคำนวณด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ กลุ่ม งานคอมพิวเตอร์ งานเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับเรา เคยจัดให้ไปอยู่ในกลุ่มสาระของการงานอาชีพและเทคโนโลยี นะครับโดยมองว่า เราเนี่ย ต้องการที่จะให้ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อสร้างงาน นะครับ แต่ปัจจุบัน นะครับ สสวทมองเห็นว่า เออ เรา มีปัญหาเรื่องกระบวนการคิดมีปัญหาเรื่องการ create นะครับเราจึงหยิบ ของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมาอยู่ในกลุ่มสาระของวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะให้เปลี่ยนกระบวนการคิด ของเด็กไทย เพื่อที่จะให้เปลี่ยนจากผู้ใช้เป็นผู้สร้าง นะครับ ถามว่าแล้วเจ้าวิทยาการคำนวณเนี่ยนะครับ มันสอนอะไรบ้าง นะจริงๆแล้ว พอย้ายไปอยู่ในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะครับอยู่ใน สาระเทคโนโลยี นะครับ เรามีแบ่งออกเป็นสองหัวข้อนะครับก็คือการออกแบบและเทคโนโลยีและก็วิทยาการคำนวณ นะเพียงแต่ว่า เจ้าวิทยาการคำนวณเนี่ยนะครับเราเน้นหน่อยเนื่องจากว่าเราให้เรียนตั้งแต่ม หนึ่งต้องโทษทีครับป หนึ่งยันม หกเลยนะครับพูดง่ายๆคือเรียนทุกชั้นปี นะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าเจ้าวิทยาการคำนวณเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยครับเรื่องของวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ วิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับเรา สอนให้เด็กแก้ปัญหาเป็น สอนให้เด็กใช้แนวคิดเชิงคำนวณได้ สอนให้เด็กเขียนโปรแกรมเป็น เรื่องที่สองครับการเรียนรู้ดิจิทัลนะครับ เราสอนให้เด็กใช้ ไอ ซี ที อย่างปลอดภัยรู้เท่าทันสื่อรู้ข้อกฎหมาย รู้ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ผู้อื่น นะครับแล้วก็ต้องรู้ว่า ไอ้ ไอ ซี ที มันมันมีผลกระทบอะไรกับเราบ้าง สุดท้ายเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร อันนี้รวมไปถึงเรื่องของการนำเสนอข้อมูล นะครับการค้นหาการอ้างอิง การใช้หลักของเทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสาร ต่างๆเนี่ย ไปใช้ประโยชน์ นะครับทั้งหมดเนี่ย จะถูกสอนอยู่ในรูปของรายวิชาที่ชื่อว่าวิทยาการคำนวณนะครับ โอเค เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงนะครับเป็นบทหนึ่งเลยนะครับของม .สี่ ในรายวิชาการวิทยาการคำนวณคือ เรื่องของแนวคิดเชิงคำนวณครับ แนวคิดเชิงคำนวณเนี่ย เรา มีเสาหลักอยู่สี่เสา นะครับก็คือการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย การพิจารณารูปแบบ หรือ การมองค้นหารูปแบบนะครับ แนวคิดเชิงนามธรรมนะครับหรือการมองหาตัวเมนหลัก นะครับการออกแบบเป็นอัลกอริทึมนะครับหรือกระบวนการขั้นตอนวิธี นะครับ เรามาดูทีละตัวนะครับการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยทำไมเราต้องแบ่งด้วย เพราะเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองปัญหาใหญ่ๆเนี่ยเราจะแก้ยาก ให้เรามองหาซิว่าไอ้ปัญหาใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นปัญหาย่อยๆอะไรบ้าง แล้วเราก็แก้ไขปัญหาทีละปัญหาย่อยๆมันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีกว่า นะครับอย่างเช่น ถ้าเรามีรถจักรยานหนึ่งคัน นะแล้วเราบอกว่าเราสร้างรถจักรยานเลยหนึ่งคันเราอาจจะมองภาพไม่ออกแต่ถ้าเราบอกว่า เราลองสร้างล้อมาก่อนสิ นะมันก็จะง่ายขึ้นอ่ะล้อไม่ได้เราลองสร้างยางมาก่อนสิเอาแต่ยางไม่ได้เราลองสร้าง ฟันเฟืองมาก่อนสินะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะจะสามารถมองเห็นได้ว่าปัญหาใหญ่ๆเนี่ยอ๋อมันสามารถแบ่งปัญหาย่อยๆเนาะแล้วเราก็แก้ปัญหาไปทีละเปราะทีละเปราะ นะครับมันก็จะสามารถทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น สองครับแพทเทิร์นหรือรูปแบบ เขาบอกว่าปัญหาจริงๆเนี่ยอาจจะมีการแก้ไขมาแล้วก็ได้ถ้าเรามองรูปแบบมันออก เราก็สามารถที่จะจับตัวรูปแบบเนี่ย มาแก้ปัญหาใหม่ได้เลยนะครับก็คือการแก้ปัญหาเดิมเนี่ยมาแก้ปัญหาตัวใหม่ได้เลย ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเกิดผมบอกว่า เดี๋ยวผมจะให้เสื้อของ เสื้อตัวใหม่เลยของคุณไปนะผมให้คุณไปเลยเสื้อตัวใหม่คำถามคือคุณจะใส่เป็นไหมถ้าคุณใส่ไม่เป็นละผมไม่ให้ ผมถามอย่างนี้นักเรียนทุกคนนักเรียนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใส่เป็นสิอาจารย์ ถามว่าทำไมถึงใส่เป็นล่ะ ตอบง่ายๆเลยก็คืออ๋อเพราะว่า ไอ้เจ้า การใส่เสื้อเนี่ยเราใส่มาตั้งแต่เด็กละ เพราะฉะนั้นเสื้อจะมาแบบไหนเราเราลองใส่เราใส่เป็นแน่นอน นะครับ ไอ้นี่แหละครับคือรูปแบบนะครับเราก็สามารถจะเอามาแก้ปัญหาได้ใหม่ อันต่อไปรูปการการคิดเชิงนามธรรมนะครับการคิดเชิงนามธรรมคืออะไรการคิดเชิงนามธรรมก็คือ การมองปัญหา ให้เห็นตัวแก่นของปัญหามันจริงๆนะครับให้รู้ว่า เป้าหมายหลักๆของปัญหาตัวนี้มันคืออะไร เราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาตัวนั้นได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่นสมมติเกิดผมบอกว่าต้องการให้ทุกคนวาดรูปให้เพื่อนทาย นะครับ ผมให้โจทย์เป็นวาดรูปแมวไป คนที่หนึ่ง เลือกวาดทั้งตัวเลย นะวาดทั้งตัวเลยวาดหางวาดขาวาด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  อีกคนหนึ่งเลือกที่จะวาดหน้าก่อนโดยเริ่มที่จมูก แล้วก็หนวดหกเส้น ผมเชื่อว่า คนที่สองได้รับชัยชนะแน่นอน เนื่องจากว่าเขาเห็นว่าแมวเนี่ยมันมีเอกลักษณ์มีอัตไอตัวเอกลักษณ์สุดๆของแมวเนี่ยตรงไหนบ้าง นะครับ กับอีกคนนึงเนี่ยโอ้โหกว่าจะเนรมิตขึ้นมาได้เห็นเป็นรูปร่างของแมว ช้ามาก นะครับ ไอ้เรื่องเนี้ยก็จะทำให้เด็กเห็นปัญหาได้ชัดขึ้น ส่วนสุดท้ายก็คือการออกแบบโดยอัลกอริทึม เจ้าอัลกอริทึมตัวนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามันจะต้องทำตามลำดับที่ถูกต้องมันถึงจะมีประสิทธิภาพมันถึงจะทำได้ดี ผมมักจะมักจะยกตัวอย่างปัญหาให้นักเรียนสองปัญหาก็คือปัญหาแรกก็คือว่า บางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำสลับกันได้เลยนะ ถ้าทำสลับกันเมื่อไหร่มันผิดเมื่อนั้น ยกตัวอย่างเช่น ผมบอกว่าอ่ะ ไปอาบน้ำแต่งตัว เอออาบน้ำแต่งตัวถ้าเราแต่งตัวก่อนอาบน้ำมันจะเป็นไปได้ไหมครับมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเราบอกว่าเราอาบน้ำก่อนแต่งตัวโอเคอันนี้แน่นอนต้องทำได้แน่ หรืออีกอันหนึ่ง ถ้ามันสลับกันเนี่ยมันยังสามารถทำงานได้เสมอ ยกตัวอย่างเช่นอาบน้ำแปรงฟัน เออถ้าเราแปรงฟันก่อนอาบน้ำมันก็มีผลลัพธ์เท่ากันกับเราอาบน้ำก่อนแปรงฟันเนาะ แต่บางครั้ง เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันมีประสิทธิภาพเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น สมมติเกิดผมบอกให้นักเรียนบอกว่าอ้าวนักเรียนมีเก้าอี้กองอยู่หลังห้อง ให้นักเรียนจัดเก้าอี้พร้อมกับทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะ นักเรียนกลุ่มหนึ่งเลือกที่จะยกเก้าอี้มาจัดก่อน ให้สวยงามเลยเรียงมันเป็นระเบียบเป็นแถวเลยแล้วเช็ดทำความสะอาด นะ ทีหลัง กับนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ช่วยกันทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะเอาเก้าอี้มาเรียง นะครับ ตรงนี้ต่างคนก็ต่างความคิดเนาะแต่เราลองมาพิจารณาดูนะครับแบบหลังอาจจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเนื่องจากไม่ต้องเดินหลายรอบ นะเราทำความสะอาดเก้าอี้ในจุดเดิมเลยแล้วค่อยเอาไปจัดเรียง มันก็เดินรอบเดียวจบเนาะ กับแบบที่สองต้องเดินถึงสองรอบเนื่องจากว่าเดินไปจัดเก้าอี้รอบหนึ่งแล้วก็เดินไปทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้น ปัญหาหนึ่งปัญหาเนี่ยเราจะสามารถมาแก้ปัญหาได้โดยใช้กระบวนการแนวคิดเชิงคำนวณ หรือสี่เสาหลักตัวนี้เนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาได้ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอต่อไปเราจะมาลองดูว่าจะมีกระบวนการสอนนักเรียนอย่างไรนะครับ ให้สามารถเข้าใจถึงสี่เสาหลักตัวนี้ได้ดียิ่งขึ้น แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ